สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับช่อง Aethera นะคะ วันนี้เรามาส่งงาน
ใช่
ขอ3คำกับ การแก้งานในวันนี้
ก็อยากให้ผ่านสักที เกินก็ไม่เป็นไร
ง่วงนอนมาก
นี่เดี๋ยวกูจะเปิดหน้าอีที่
ตอนนี้เราก็รอคิวอยู่นะคะ ตัดภาพไปเจอกันในคลิปหน้าเลย นี่ก็ส่งงานเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ผ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เย้
เจ๊350เลยเหรอ
แล้วเดี๋ยวก็จะไปหาอะไรกินกัน
โอเค มารับเลยนะ
ตอนนี้ก็อยู่ที่เซ็นทรัลนะคะ มาซื้อของ มาคนเดียว เรามาซื้อของขวัญวาเลนไทน์แต่ก็ไม่รู้จะซื้ออะไรดี โอเค ตอนนี้เราก็คิดออกแล้วว่าเราจะซื้ออะไร แต่ว่าตอนนี้ขอตามหาช็อปก่อน ไม่รู้ว่าช็อปอยู่ที่ไหน เจอแล้ว เจอแล้ว ตอนนี้เราก็ซื้อของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เราจะหาอะไรกินแล้วก็จะกลับ ออกมาจากเซ็นทรัลแล้วก็กำลังจะกลับห้อง ไม่รู้จะถ่ายอะไรให้ทุกคนดูหนึ่งวันก็ไม่ได้ทำอะไรอะ หนึ่งวันไม่ได้ทำอะไรเลย
Nice.
กำลังจะกลับที่แปลว่ายังไม่ได้กลับมาฟอร์จูนต่อแล้วค่ะ เหนื่อยมากร้อนมาก ตอนนี้กำลังรอรถนะคะ เรียกรถแล้ว ร้อน เดี๋ยวหนูจะเอาของขวัญใส่กระเป๋าไว้นะคะ เพราะว่าถ้าถือเข้าไปในห้องนี้โป๊แน่ๆ ตอนนี้ก็ถึงหอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงห้องแล้วนะคะทุกคน ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ ใครที่ชอบ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ พวกหนูด้วยนะคะ โอเค บ๊ายบาย